สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ จะนำตุ๊กตานะครับหมาฮัสกี้นะครับ มา ให้น้องๆดูนะครับว่า ตัวของ เจ้าหมาตัวนี้นะครับ ขนาดใหญ่มากๆนะครับ ตัวนี้เลย เดี๋ยวสวัสดีน้องๆก่อนนะครับ สวัสดีครับน้องๆ bye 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 นี่นะครับก็ตัวนี้สั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับ Shopee ก็ราคาปกติอยู่ที่ 1,000 บาท ซื้อมาลดราคานะครับเซลล์เหลืออยู่ 499 บาทนะครับเหลืออยู่ 499 บาท ก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะนุ่มมากนะครับนุ่มมากแล้วก็น่าสัมผัสที่สำคัญก็คือ ตัวโตมากๆนี่เลยนะครับ นี่เลยเมื่อเปรียบเทียบกับ ผมเองนะครับนี่ ถ้านอนก็ ที่นอน6 ฟุตก็เต็มเลย1 คน ตัวใหญ่มาก นี่นะครับ ก็ ตอนนี้วางไว้อยู่บนที่นอน6 ฟุตนะครับ ใหญ่ไหมครับ นี่เลย กินพื้นที่ไป1 คนนะครับ1 คนนอน นะครับ นี่เลย ปกติก็คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่า ซื้อตัวเล็กไว้แล้วนะครับ ตัวเล็กเนี่ยมีอยู่ 2-3 ตัว เพราะว่าลูกชายเนี่ยชอบหมาฮัสกี้มากนะครับ แล้วก็มาเจอนะครับใน ขายอยู่ในร้าน Shopee นะครับ ขายอยู่ใน Shopee ก็เลย ไปหาติดตามตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะครับ เราไม่รู้ว่า น้องหมาตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับตุ๊กตาตัวนี้ก็ หาอยู่หลายที่แล้ว ก็มาเจอในตัวของ Shopee นะครับ ปกติเมื่อก่อนก็ซื้อตัวเล็กนิดเดียวนะครับ รอบนี้ก็คือซื้อเป็นของขวัญพิเศษให้กับลูกนะครับ แต่เนื่องจากตัวนี้คือลูกอยู่ต่างจังหวัด ลูกอยู่ต่างจังหวัดก็ยังไม่เห็นตัวสินค้านะครับ ปกติก็ที่บ้านก็จะมีตัวเล็กอยู่ นะครับ ที่บ้านก็ยังมีตัวเล็กอยู่นี่เลย ก็ เซอร์ไพรส์ลูกนะครับนี่ก็พ่อก็แกะมาดูก่อนนี่เลยครับ ก็แนะนำครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับ ท่านใดที่ชอบตุ๊กตาหมาฮัสกี้นะครับ ก็ลองให้พ่อครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยลองเข้าไปดูในตัวของร้าน Shopee นะครับ อันนี้ก็ ซื้อมาในราคา 499 บาท ถูกมาก ปกติตัวเล็กนิดเดียวครับ ซื้อมาเนี่ย250 บาทนะครับ ถึง 390 เมื่อก่อน นะครับ ประมาณ 1-2 ปีที่ผ่านมาที่ซื้อนะครับ แต่รอบนี้มาเจอตัวโตๆแล้วครับ นี่เลย น่าจะเป็นพ่อพันธุ์นะครับตัวนี้ เมื่อมีพ่อพันธุ์แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ต้องหาแม่พันธุ์มาอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับว่าแม่พันธุ์ตัวนั้นนะครับ จะมาเมื่อไหร่นะครับสำหรับตัวคลิปนี้นะครับ ผมนะครับตุ๊กตาหมาฮัสกี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ bye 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 bye